นะครับผม เออฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งฮัลโหลสองฮัลโหลสามโอเคได้ยิน เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาหมู่บ้านก็จะล่าตัวเวนเจอร์กลับบ้านนะครับผม ไม่ใช่กลับบ้านดิกลับมาที่นี่ เออ พูดมันถูก โอเคไป ซึ่งเราต้องเตรียมอาหารไว้กัน โอเคพอ โอเค เดี๋ยวเราเก็บเข้าไปเรื่อยๆ แค่ต้องไปหาหมู่บ้านนั่นเอง โอเค ไป จึ๊บ ขอมาไปสักหน่อย จึ๊บ เดี๋ยวไปหาอะไรใหม่ดี โอเคปุ๊บ โอ้ยหมู่บ้านหิมะเอ้ย อันนี้ก็ ที่ขุดไม่ได้เอามาวะ ไม่ได้เต็มตัวเลยนะออกมาคือออกมาเลย ถอดไปสักหน่อยแล้วกัน เออสว่างสว่างหน่อย แล้วก็ โอ้เจอแกะ แกะหรือแพะวะเนี่ย น่าจะแพะ น่าจะแพะแล้ว โอเค เดินทางต่อ ไม่ได้ปุ๊บนั่นแหละ นี่ผมนี่ดีมเก่าผมนี่เสร็จดีม จึ๊บ โอ้ อยากเจอหมู่บ้านมั่งอะ โอ้วัวเดี๋ยวค่อยเอาแล้วกัน เก็บไว้ก่อน จึ๊บ จะมีไหมในหมู่บ้าน เฮ้ย เจอ โอ้โห ผมจะมาปั๊บเลย โอเค ได้อยู่เลย ถือว่าโอเคอยู่ กัดโหจะเป็นตรงนี้แล้วกัน นี่ ตรงนี้ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ ลบเจ็ดหกเจ็ด ใช่ไหม ไม่ใช่เจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบ สองเจ็ดหก โอเค มีอะไรให้ปล้นมั่ง หุ้นหนังสือ ต้องการพอดี มันโดนปล้นแน่ โอเค เราจะอยู่หมู่บ้านนี้ไปสักพักหนึ่งกัน ใช่เราอย่าไปตีชาวบ้านก็พอฮะ โอ้ ยา ต้องการพอดี เออ ขโมยได้ละครั้งนึง โอเค ก็ไม่ได้ใหญ่มากแล้วเนี่ย เดี๋ยว อ๋อ โอเค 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 มา เดี๋ยวดูกัน แต่นอนเรามีเยอะแล้ว ไม่ต้องเอา นี่อะไร ไม่มีอะไร เฮ้ย โอเค เอาไปแต่อันแล้วกัน ถือว่าโอเค ขอบคุณมากครับ ไปแล้ว โอเค คลิปนี้คงมีแค่นี้แล้วกันนะครับผม ไม่อยากยาววันนี้ละ ว่าเจอหมู่บ้านแล้ว โอเคครับ ตอนนี้บ๊ายบายแล้วกัน บาย